หลายวันเนาะเก่งมากครับสําเร็จแล้วพี่ประทุมอ่ะห้าห้าดวงตาสวยๆไปละมีคนมาผัดมือ <laughs> ทันกีฬาน่าจะทันกีฬาสวัสดียำบ่ายครับสวัสดีครับเมื่อกี้ผมขึ้นรอบตงแล้วเน็ตหลุดไอ้เน็ตไอ้สัญญาณเน็ตขอบคุณมากมากครับอีก ข้อเลกเปลี่ยนหรือมีอีกข้อคิดเห็นอะไรก็เลกเปลี่ยนกันได้ AI ก็ให้ผมมาขึ้นไลฟ์เพื่อ,อที่คำสวัสดีนะครับรักใครทุกท่านนะครับรับใครทุกคนบ่ายนนครึ่งนะฮะก็วันละชั่วโมงครับพอดีวันนี้ก็ขึ้นสองรอกลอกลพลคึ่งชั่วโมงก็ทานกาแฟนะครับทุกท่านฝนตกฝนยังตกอยู่ เมื่อเช้าบ้านผมตกเยอะมากมาถึงที่ทํางานไม่ตกสักเม็ดงงเลยผมออกาบ้านเจ็ดโมงกว่าจนแปดโมงก็ค่อยๆทาไปครับอีกหน่อยก็ชิมก็จะโอ้ยสบายพูดได้สบายอีกหน่อยนะทำบ่อยๆเวลาแรกผมทาผมก็ทําไม่เคยเป็นหรอกจะเรียนรู้เอาประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากก็สบายยมีความสุขสําหรับคนชอบกาแฟแต่ถ้าใครไม่ชอบกาแฟก็ต้องขอไปเริ่มกำลังเริ่มนะพี่เดี๋ยวพี่ประทุมต้องไปเทนไปเทนน้องใหม่ พี่ปทุมก็ได้ตั้งค่าละโอ้ทำมาตั้งตั้งเราอาจจะถูกปิดกั้นจากการที่เราทำใส่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือผิดกฎอะไรต่างๆมองเหมือนกันชนกาแฟที่ผมก็ทานกาแฟผมทานข้าวร้อยน้ำเงีว้วผมทานน้ำเง้ยวอร่อยมากเมื่อกี้นะทานน้ำเงี้ยวไปซื้อมาให้น้องก็ไปสินะ <laughs> อร่อยกาแฟต้องต้องแจ้งก่อนว่าโอเคยังเขาแจ้งมายังพี่เขาแจ้งมายังนี่ก็ได้เท่าไหร่แต่ก็ได้แต่ก็ดีที่เรียนวิ่งเนาะดีดีกว่าไอา้เป็นไข่ต้มนะเมื่อเช้าก็ทาคลิปว่าไอา้พยอยทํหเลยวันนี้ทําหรือยังคลิปยาวเห็นแก้วกาแฟก็อิ่มมากค่ะทำไมอ่ะ เดี๋ยวผมดีสักแป๊บหนึง่งผมกะไปสักครึ่งชั่วโมงสักบ่ายโมงครึ่งผมก็จะลงแล้วครับพอดีเมื่อกี้ึ้นนีนจะบ่ายสองแล้วนี่พี่ตอนนี้บ่ายโมงสิบเอ็ดเอ้ยไม,ม่เอาของผมเนาะ <c oughs> นั่งดื่มกาแฟมาทันพอดีได้ทักทายอาอ,อย่างเมื่อวานผมมีประชุมจังหวัดผมก็ไล่ต้นกินเอานะครับก็ทักทายเป็นกําลังใจทุกท่านนะครับก็สู้ๆนะครับอ่ามีอะไรใช่ไหมเห็นพระเอดลงงานกีฬาหรือแบบ่า นายกมากา่าโอ้นายกก็ใส่รีเบนเท่มากกาเข้าไปชมเ่ยโอ้ยป๋าสวัสดีครับป๋าโอ้โหสวัสดีป๋ามาทักทายสวัสดีครับนักร้องนักร้องแห่งเมืองชนใช่ไหมป๋าคร <c oughs> ับก็ทักทายนะครับต้องขอบคุณมากครับที่มาเป็นกําลังใจให้นะครับมาเยี่ยมเยียนเนาะม,มาเข้ามาชมนะครับมาต้องเดินทางประหยัดค่าใช้จ่ายหรือเยอะแยะแต่ว่า แต่เราเข้าเข้าได้เรียนรู้ได้ด้วยทําอะไรได้ด้วยสบายก็เดี๋ยวนะครับเพื่อให้ไอช่วยเปิดการมองเห็นมากขึ้นนะครับก็ทําใครที่ทําได้พยายามทํานะครับไร้สดจะจะช่วยเปิดการมองเห็นได้ดีขึ้นอร่อยขมๆหน่อยอร่อยสดชื่นต้องเดินทางประหยัดค่าใช้จ่ายหรือเยอะแยะแต่ว่าไอ แต่เ,เราเข้าเข้าได้เรียนรู้ได้ด้วยทำอะไรได้ด้วยสบายเดี๋ยวเดี๋ยวนะอร่อยกาแฟซืฟ้อมาให้อิ่มแล้วก็เลยมาทานกาแฟ นี่จะบ่ายสองแล้วนี sí ่พี่ตอนนี้บ่ายโมงสิบเอ็ดเอ้ยไม่เอาของของผมเนาะน,นั่งดื่มกาแฟมาทันพอดีได้ทักทายองกิตสวัสดีครับเดี๋ยวพี่จงกิตนเป็นตอนเช้านี่ตอนนี้เมืองไทยบ่ายโมงเกนะ้านาทีของพี่ก็น่าได้พี่ขอบคุณมากขอบคุณมากสู้ๆเด้อสู้ๆเป็นกําลังใจให้ครับอืมขอบคุณ มากไปประชุมก็ต้องขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่เดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตดีเนาะผ่านซูมเ,เราก็าสะดวกสบายไปด้ดีนะครับฝนตกไหม้ันผมเมื่อเช้าฝนตกเยอะมากเมื่อเช้าผมมาถึงที่ทํางานฝนไม่ตกสักเม็ดงงเหมือนกันอยู่จังหวัดเดียวกัน,นแท้แท้ต่อยู่กะเก้าโมงเลยอะสิบเอ็ดสองอน้าของพี่น่าจะเก้าโมงคนระับใช่ไหมของพี่น่าจะเก้าโมง สวัสดีครับสวัสดีอย่างเมื่อวานผมมีประชุมจังหวัดผมก็ไล่ต้นเย็นเอานะครับก็ทักทายเป็นกําลังใจทุกท่านนะครับก็สู้ๆนะครับอ่ามีส่วนใหญ่ผมไปใช้ตอนพักเที่ยงนะครับมาขึ้นไล่ผมี้เกียิทำต้นเย็นครับก็ทําตอนพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงผมนําทุกวันนะครับมาละหนึ่งชั่วโมงครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับอก็สบายๆนะครับยามบ่ายอืมเดี๋ยวสักบ่ายครึ่งก็น่ นะตอนนี้มวลน้ํากําลังลงไปทางโน้นแล,แล้วก็จะลงสู่แม่น้ําเจ้าพยาเอ้ยสู่แม่น้ำอะไรอะแม่น้ำไอ้อาไทยอเนาะใช่ไหมฝนตกฝนยังตกอยู่เมื่อเช้าบ้านผมตกเยอะมากมาถึงที่ทํางานไม่ตกสักเม็งงดงงเลยผมออกบ้านเจ็ดมงกว่าเกือบแปด จะได้ลงทํางานต่อมีประชุมผมมีประชุมบ่ายครึ่งครับประชุมแต่ประชุมผ่าน zoom นะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเนาะโอ้ยป๋าสวัสดีครับป๋าโอ้โหสวัสดีป๋ามาทักทายสวัสดีครับนักร้อง <c oughs> นักร้องแห่งเมืองชนใช่ไหมป๋า <c oughs> ตาม,มาครับสู้ๆครับสู้ๆครับ,รบพี่ <c oughs> จงจิตก็สวัสดีพี่ประทุมด้วยนะ แก้แก้คนแก่ใช่ไหม <c oughs> ไม่เยอะหรขึ้นแก้วแก้วมันใหญ่เฉยๆนะครับตอน,นเช้าเนาะบางน้นเน,ะนาะบางนู้นน่าจะเป็นในตอนเก้าโมงนะใช่ไหมสวัสดีครับพี่ทันจิลาหลุดครับก็หลุดไปก็ขึ้นมา,มาใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ประมาณสิบคนนาทีกะว่ายี่สิบยี่ห้านาทีก็โอเค นะครับตอน,ตอนเช้าเนาะบางนู้นเนาะั่งนู้นน่าจะเป็นในตอนเก้าโมงนะใช่ไหมสวัสดีครับพี่ทันจิลาจามาครับโอ้ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายครับสวัสดีครับสวัสดี ที่น้อยถ้าพี่มายนะครับเป็นคลิปยาวทุกท่านก็เอาไปเยี่ยมชมได้นะครับคลิปยาวนะฮะซึ่งเราจะมีสาระมีเทคนิคจากประสบการณ์ที่ผมครับเ <c oughs> พราะว่าส่วนหนึ่งมาจากที่ AI เขาไม่นำทรงเนาะเรียนด้วิ่งนะ ไม่ได้ประมาณหนึ่งละเน็ตน่าจะหลุดครับก็หลุดเลยอืมสวัสดีครับผมก็เลยต้องมาขึ้นใหม่อีกรอบหนึง่งอืมีกข้อแลกเปลี่ยนหรือมีอีกข้อคิดเห็นอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้เอไอก็ให้ผมมาขึ้นไลฟ์เพื่อฐานข้าวยังพี่พี่จาิีฐานอะไรทานด้วยดียามบ่ายครับ สวัสดีทักทายทุกท่านนะครับสวัสดีครับไม่น่าจะเกินพี่จงกิตก็สบายๆในที่ก็มาทักทายกันนาะต้องขอบคุณมากนะพี่พี่ขึ้นบ่ายสองแม่มาเขาประชุมวันนี้เขาประชุมเหมือนกันทุกทีเขาจะเข้ามามีกี้น้องเอเข้ามาแล้วน้องเอเขาเป็นเป็นเกาป่วยไม่สบาย ครับก็ทักทายใหม่นะครับเมื่อกี้ไม่รู้ติดขัดอะไรครับก็พอดีครับใช้ได้สดชื่นนะครับแคร์กาแฟดำทุกท่านชาวจงชัชวานนะครับสู้สูเด้อสู้สูเด้อไปก่อนเร็วไปก่อนเร็วจะเข้าประชุมก่อนครับสดีคสักยี่สิบนาทีก็โอเคอยู่ครับก็ทำไปครับทานกาแฟเด้อ ตายแล้วนะครับใบมุมกระทบตัวนี้ก็เป็นกำลังใจให้